ใครที่กำลังมองหา Eco Car สายประหยัดไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยค่ะ หายไปจากป้ายแดงแล้วหลายแสนบาท คันนี้รถปี 2020 ขาวตัดดำรอบคัน ออปชั่นจัดมาให้เต็มแล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยเซ็นเซอร์ต่างๆ มีมาให้ครบเลยค่ะสำหรับคันนี้ใช้งานแค่ 60,000 กิโลเท่านั้น ที่สำคัญรถปีใหม่ไม่น้อยขนาดนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปเต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองค่ะ วันนี้พาพี่ๆมาสาขาใหม่ค่ะ สุวินทวงศ์46 ติดหน้าถนนใหญ่นั่นเองค่ะพี่ๆขานะคะ ถ้าใครอยากได้ location อื่นนะคะ เพิ่มเติมของสาขาของเรานะคะ สามารถสอบถามตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้แอนมีรถสวยๆอีกหนึ่งคัน และที่สำคัญคันนี้ได้เป็นตัวท็อปปี 2020 เลขไมล์ใช้งานแค่ 60,000 กิโลเท่านั้น เฉลี่ยต่อปีแล้วแค่ 12,000 กิโล ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะพี่ๆขาและที่สำคัญ คันนี้ราคา 449,000 บาท หายไปจากป้ายแดงแล้วหลายแสนบาทเลยนะคะ ก่อนจะไปดูรายละเอียดนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ทีมงานเพชรยนต์ของพวกเราด้วย จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ค่ะพี่ๆขาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้สีขาวตัดดำรอบคันเลยค่ะ เป็น TOYOTA YARIS 1.2 High Cross ปี 2020 นะคะ ออปชั่นสวย รับรองเลยว่าคันนี้โดนใจพี่ๆหลายท่านแน่นอน ด้านหน้าได้เป็นสีขาวตัดดำรอบคันเลยค่ะ โคมไฟนะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้แล้ว โคมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ไฟหรี่ไฟตัดหมอกมีมาครบรอบคันเลยค่ะพี่ๆขาเรื่องไฟเนี่ยออปชั่นจัดมาให้ล้นเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆขาเหลี่ยมคมสันด้านข้างตัวรถไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยบุบลักยิ้มเลยค่ะ สีขาวสม่ำเสมอทั่วคันเลย ส่วนล้อแม็กนะ เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกันนะคะล้อแม็กได้เป็นลายพิเศษเลยค่ะพี่ๆนะคะล้อแม็กขอบ 16 ยางปี 2023 สวยครบลงตัวนะคะและได้ล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตสวยๆแบบนี้บอกเลยต้องเป็นรุ่นพิเศษเท่านั้นนะคะใครชอบออปชั่นแบบนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ หูกระจกมองข้างของเขานะคะได้เป็นหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยเลยค่ะนะสวยครบลงตัว คิ้วกันศาสตร์ด้านบน ก็มีมาให้ครบทั้ง 4 ด้านเลยค่ะพี่ๆขาสำหรับใครที่ชอบถูกใจสเปคนี้ เข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะคะ ส่วนด้านมือจับนะคะได้เป็นสีโครเมียมนะคะทำให้ดูสปอร์ต luxury มากขึ้นด้วยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวดูด้านในกันค่ะ ด้านในนะคะเดี๋ยวแพลนให้พี่ๆดูเบาะก่อนนะคะเบาะด้านในนะคะพี่ๆขาเบาะหนังตึงๆเลยนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงด้วยสำหรับคันนี้เบาะตึงเปี้ยเลยค่ะปีกเบาะไม่มียับมีย่นเลยนะคะเดี๋ยวเราดูกันที่โครงสร้างต่อเลย โครงสร้างของตัวรถนะคะที่เสา A ตัวน็อตไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆเลยค่ะพี่ๆขาน็อตสวยครบเป๊ะนะคะเหลี่ยมคมสันครบไม่มีคราบสนิมเลยนะคะเดี๋ยวไล่เรียงมาที่แผงประตูได้เลยนะคะแผงประตูสวยครบตกแต่งด้วยสีดำนะคะเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงเล็กน้อยให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้านล่างมีวางแก้วนะคะมาพร้อมกับลำโพงคู่หน้าสวยๆจัดเต็มมาให้แล้วค่ะด้านข้างนะแผงประตูนะคะด้านข้างซีลยางร่องน้ำขอบประตูเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์พร้อมใช้สุดๆเลยค่ะพี่ขานะคะเดี๋ยวเราดูกันที่เสา B ต่อได้เลยค่ะ ส่วนโครงสร้างหลักเสา B นะคะตัวน็อตไม่มีรอยงัดแงะนะคะเหลี่ยมคมสันเดิมครบนะคะเดี๋ยวให้พี่ๆดูแผ่นเพจนิดนึงนะคะแผ่นเพจนะคะจดตรงปีตรงรุ่นเลยค่ะพี่ๆขาปี 2020 เนี่ยสำหรับคันนี้ไม่มีลากจดแน่นอนเนี่ยถ้าใครที่ซื้อรถมือสองนะคะกับเพชรยนต์แล้วนะคะอยากดูเล่มรถสามารถขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยขายกันแบบเรียวๆไม่มีกักเลยค่ะพี่ๆขานะคะเดี๋ยวดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังสำหรับห้องผู้โดยสารนะคะเดี๋ยวแพลนให้พี่ๆดูเบาะก่อนนะเนี่ยตัวเบาะต่างๆพี่ๆขาดูได้เลยนะคะเบาะตึงเปี้ยเลยนะคะสวยๆเลยค่ะสำหรับคันนี้เดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงนะคะเบาะหนังไม่มียับมีย่นเลยค่ะนะคะสำหรับคันนี้ถือว่านั่งใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวดูกันที่โครงสร้างต่อเลย โครงสร้างของตัวรถด้านหลังนะคะโครงสร้างหลักนะตัวน็อตต่างๆไม่มีรอยงัดแงะเลยค่ะนะคะเหลี่ยมคมสันครบเป๊ะทุกจุดเลยนะคะสวยแบบไร้เรียงมาได้เลยค่ะนะคะตรงแผงประตูก็ตกแต่งด้วยสีดำเหมือนด้านหน้าเลยนะคะด้านข้างนะร่องน้ำนะคะเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะซีลยางขอบประตูล็อกเด็กต่างๆอุปกรณ์นิรภัยต่างๆมีมาให้ใช้กันแบบครบครันนะคะตามสไตล์ของเขาเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากดูรถคันนี้นะเข้ามาแจ้งติดต่อเซลแอนด้วยนะคะแล้วก็เข้ามาทดลองขับได้เลยค่ะพี่ๆค่ะเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย9โมงถึง6โมงเย็นยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังค่ะพี่ๆขาดีไซน์ไฟนะสวยงามโฉบเฉี่ยวนะคะโคมไฟไม่มีเหลืองไม่แตกลายนะคะโคมไฟใสใหม่กิ๊กเลยสำหรับคันนี้นะคะส่วนกล้องถอยอยู่ทางด้านนี้นะคะพี่ๆขานะคะมีจอกลางมาให้นะคะก็มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆขาสวยงามพร้อมใช้เลยคันนี้เดี๋ยวดู ด้านในห้องสัมภาระนิดนึงนะคะโอ้โหเปิดมากว้างๆเลยนะคะคันนี้นะใช้เป็นรถนะคะขนสัมภาระยังได้เลยค่ะพี่ๆขาค่อนข้างกว้างเลยถาดด้านท้ายนะคะได้มาจากเดิมโรงงานเลยค่ะนะคะอุปกรณ์ด้านในนะคะอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะเดี๋ยวเราดูแล service ให้พี่ๆอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นี่นะคะซีลทางมะพร้าวต่างๆนะคะอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะพร้อมใช้สุดๆไปเลยค่ะสำหรับคันนี้รับประกันโครงสร้างการันตีให้พี่ๆได้เลยนะคะและที่สำคัญใครที่ซื้อรถมือ2คันแรกแล้วดูรถไม่เป็นไม่ต้องกังวลค่ะเรามีบริการตรวจรถให้โดยบริษัทเยอรมันนะคะ274 รายการมีใบ cer การันตีโครงสร้างตัวรถเครื่องยนต์เครื่องเกียร์รับรองเลยว่าพี่ๆใช้รถนะกันได้อย่างยาวๆเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะฝั่งทางด้านขวากันบ้างนะคะเรื่องโครงสร้างเรื่องสีรถต่างๆนะคะให้พี่ๆดูกันอย่างแบบเรียวๆเลยนะตอนนี้นะคะเห็นเลยว่าสีขาวนะคะเดิมสม่ำเสมอทั่วคันเลยค่ะพี่ๆขานะคะเดี๋ยวดูห้องผู้โดยสารทางด้านขวานิดหนึ่ง นะคะตัวเบาะต่างๆนะคะหัวเบาะหัวหมอนต่างๆอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์มากๆเลยพี่ๆจ๋านะคะสำหรับใครที่มองหาอีโคคาร์สายประหยัดสักคันเนี่ยมาจัดคันนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราดูกันที่ตัวน็อตก่อนเลยนะคะตัวน็อตต่างๆนะคะอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์พร้อมใช้สุดๆเลยพี่ๆขาตัวน็อตไม่มีรอยงัดแงะไม่มีแม้แต่คราบสนิมนะคะบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษารถได้อย่างสวยงามมากๆเลยค่ะนะคะไล่เรียงมาได้เลยนะคะสวยครบทุกจุดนะคะรับประกันโครงสร้างให้เลยนะคะซีลยางด้านข้างนะคะเม็ดอาร์ตขอบประตูไม่ว่าจะเป็นล็อกเด็กต่างๆนะคะก็มีให้ได้ใช้กันอย่างครบคันเลยในราคาแค่ 449,000 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ นะกุญแจได้เป็น Smart Entry ด้วยนะคะพี่ๆขากุญแจเป็นรีโมทนะคะกดปุ่มเข้ารถได้เลยนะมาเดี๋ยวพี่แอนขออนุญาตนั่งให้พี่ๆดูนิดนึง นะคะเดี๋ยวเราจะดูที่โครงสร้างก่อนนะคะให้พี่ๆดูที่โครงสร้างตัวรถก่อนเลยนะคะตัวน็อตต่างๆนะคะพี่ๆขานะคะถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ไม่มีรอยงัดแงะไม่มีการเปลี่ยนฝาประตูมาแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะสวยเลย นะเดี๋ยวให้พี่ๆดูตรงนี้นิดนึงนะคะการใช้งานต่างๆพี่ๆขานะตรงนี้เป็นหูกระจกมองข้างปรับระดับนะ ปรับระดับตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นปรับไฟฟ้านะคะล็อกประตูล็อกกระจกนะคะใช้งานง่ายๆเลยออปชันเนี่ยไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยเหมาะสำหรับใครที่มองหารถคันแรกอยากเอาไว้ใช้งานนะคะอยากเอาไว้ใช้ขับชิลๆขับยาวๆหรือว่าจะเป็นช่วงนี้เลยค่ะกลับต่างจังหวัดนะคะแนะนำเลยค่ะพี่ๆขามาแดนขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูที่สำคัญคันนี้ได้ตัวท็อปปุ่ม Engine Start ให้แล้ว นี่นะคะ หมุนพวงมาลัยให้พี่ดูสักครู่นะจ๊ะมาดูที่พวงมาลัยก่อนเลยนะคะพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันให้แล้วนะคะลดเสียงเพิ่มเสียงรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้เลยโหมดนะคะ AM FM กดเลือกจากตรงนี้ได้เลยขออนุญาตนะคะเบาเสียงให้พี่นิดหนึ่ง นะคะเรียบร้อยนะคะส่วนพวงมาลัยนะคะได้เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มด้วยหนังนะคะทรงสปอร์ตแบบ3ก้านแอร์แบ็ก7ใบนะคะสวยงามเดินได้ด้วยตะเข็บแดงนะคะออกสปอร์ตนิดนึงพี่ๆขานะคะเดี๋ยวดูกันที่เลขไมล์ นะคะเลขไมล์ใช้งานคันนี้อยู่ที่ 61,053 กิโลเท่านั้นเองพี่ๆขาเฉลี่ยแล้วใช้งานนะคะคันนี้ 12,000 กิโลถือว่าน้อยมากๆรถปี 2020 นี่ 2025 แล้วนะคะถือว่าเป็นรถใช้งานนะคะที่ประหยัดแล้วก็น่าใช้อีกคันหนึ่งนะเดี๋ยวมาดูหน้าจอด้านกลาง หน้าจอด้านกลางนะคะได้เป็นแบบทัชสกรีนด้วยพี่ๆจ๋านะคะนี่เชื่อมต่อได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto Bluetooth USB เชื่อมใช้งานได้เลยค่ะรับสายวางสายนะคะผ่านกดที่หน้าจอนี้ได้เลยพี่ๆจ๋านะคะและที่สำคัญได้เป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันที่คอนโซลแอร์นะแอร์ออโต้นะคะได้ตัวเลขเป็นแบบดิจิตอลฝั่งซ้ายเป็นแรงลมค่ะพี่ๆขานะเย็นชอบเย็นกดเย็นได้เลยแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยเป็นอุณหภูมิแอร์นะสามารถปรับระดับอุณหภูมิได้เลยนะคะด้านล่างเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดหัวเกียร์ต่างๆอยู่ในสภาพที่สวยนะคะเบรกมือแบบ manual เบาะหนังตึงเปี้ยเลยสำหรับคันนี้นี่เดี๋ยวให้ดูกล้องบันทึกด้านบนนิดนึงค่ะเนี่ยค่ะกล้องบันทึกด้านบนมีมาให้360 องศานะคะสวยสะอาดสะอ้านด้านบนนะไม่ได้มีรอยเจิมแต่งใดๆหลังคาสวยครบเป๊ะเลยพี่ๆจ๋าใครชอบถูกใจคันนี้รีบเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยก่อนที่จะติดจองไปก่อนนั่นเองนะคะไปเดี๋ยวแอนพาไปดูกันที่หน้าห้องเครื่องนิดหนึ่งนะคะ สำหรับพี่ๆหลายท่านอาจจะอยากดูห้องเครื่องนะคะว่าเครื่องยนต์คันนี้นะคะสภาพจะเป็นแบบไหนนะคะมาเดี๋ยวมาดูกันเลยพี่ๆจ๋าดูพร้อมกันเลยนะคะอ่ะมา ห้องเครื่องนะคะจากการดูด้วยตาเปล่านะตอนนี้เลยนะคะห้องเครื่องอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะไม่มีสายไฟฉีกขาดใดๆนะคะพี่ๆขาอาจจะมีคราบฝุ่นบ้างนะคะความ มีคราบฝุ่นมีคราบเศษต่างๆบ้างนะคะก็เป็นเรื่องของการใช้งานรถมือสองปกติทั่วไปเลยนะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi ด้วยตัวประหยัดของ Toyota เขาเลยค่ะคันนี้บอกเลยนะ มี 18-19 กิโลลิตรแน่นอนนะคะตอนนี้ใครจะเอาออกต่างจังหวัดนะคันนี้แนะนำได้เลยค่ะประหยัดวิ่งสบายๆชิวๆได้เลยเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างต่อเลยนะคะโครงสร้างของตัวรถต่างๆค่ะรอยน็อตไม่มีงัดแงะขันไขพี่ๆสังเกตได้เลยนะคะน็อตทุกตัวนะคะสวยครบนะเม็ดอาร์ตด้านข้างนะคะรูกลมคมชัดเจนโครงสร้างตัวรถนะคะโครงสร้างหลักคานด้านข้างคานด้านหน้าต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะพี่ๆขาอ่ะเดี๋ยวไล่เรียงไปได้เลยนะจ๊ะนะไฟต่างๆก็สวยเลยค่ะพี่ๆคันนี้นะไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆนะคะเดี๋ยวให้ดูฝากระโปรงด้านบนด้วยนะตัวน็อตต่างๆอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ไม่มีคราบสนิมนะสติกเกอร์ด้านบนเม็ดอาร์ตนะคะรูกลมคมชัดเจนนะคะสวยครบเป๊ะขนาดนี้พี่ๆขานะคะไม่อยากให้พลาดเลยค่ะสำหรับคันนี้ราคาดีงามมากด้วยนะคะแผ่นกันความร้อนต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ถ้าพี่ๆกังวลเรื่องแบตเตอรี่ไม่ต้องกังวลไปเลยค่ะเรามีบริการตรวจเช็คค่าแบตเตอรี่ให้ถ้าเสื่อมเสียหายนะคะเรายินดีเปลี่ยนให้พี่ๆเลยนะคะคันนี้นะคะเดี๋ยวย้ำรุ่นกันอีกหนึ่งรอบเป็น Toyota Yaris 1.2 High Cross ปี 2020 มากับเลขไมล์ 61,000 กิโลเท่านั้นคันนี้ราคาตั้งขาย 449,000 ผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทค่ะของเงินเดือน 2 เท่าของค่างวดนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 ผ่อนยาวๆ 84 งวดได้เลยค่ะพี่ๆค่ะถ้าอยากได้ข้อมูลรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมสอบถามตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แอนและก็ทีมงานของเพชรยนต์ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ